สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้มาไหว้ เอ่อพระอยู่วัดศาลเจ้าเนาะวัดศาลเจ้า ปทุมธานีวัดที่ เพิ่นมีอิหยังล่ะเซียนแปะนั่นเอง เอ่อเซียนแปะกงสีบ่นี่เด้ ศาลา นาทีทองสิริเนาะอันนี้ก็ทางเข้า ทางเข้า เซียนแปะ เป็นที่เคารพบูชาของใครหลายๆคนหลายๆท่านรู้จักอยู่แล้วเนาะว่าเพิ่นเป็นไผเนาะประวัติของเพิ่น ผมก็บ่ได้เว้าให้ฟัง <laughs> ต้องขออภัยนี่คนคนนั่งไหว้หลายคักมา มากราบไหว้ขอพรเพิ่นเนาะ ตอนไหว้ก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าคนหลายอีหลีนี่ก็เพิ่นก็ให้ ผ้ายันต์มากับรูปภาพเนาะเซียนแปะ ให้ผ้ายันต์มาไว้บูชานี่เป็นตลาดอยู่ เอ่อในวัดนั่นเองในโซนวัดเนาะเป็นตลาดที่ให้ชุมชนเพิ่นได้มีเอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มีรายได้นั่นเองเนาะ คนก็หลายพี่น้องรถ จอดลานวัดนี่แบบแทบสิบ่มีหม้องจอดเลย คนหลาย เนื่องจากเป็นวันหยุดนำเนาะเป็นวันหยุดคนก็ไปหลายพอสมควร ก็คือทั้งไปทำบุญไหว้พระแล้วก็ซื้อของกินนั่นเองเนาะซื้อของกิน อืม ปลาหลายคักบรรยากาศก็อยู่ริมน้ำเลย บางคนเพิ่นก็ซื้ออาหารปลามาให้ปลาเนาะ พู้นล่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มี พระพุทธรูปผมก็มาไหว้พระอยู่จุดนี้คือกันเพราะว่าในในวัดก็แน่นอนเนาะต้องมีพระพุทธรูป ทุกมื้อนี้วัดใดก็มีท้าวเวสสุวรรณ ทุกวัดเนาะ สำหรับคนที่ศรัทธาท้าวเวสก็ไปไหว้ได้เนาะ วัดใดก็มีซุมื้อนี้ พระพุทธรูปสวย สวยงามมาก พู้นล่ะ มีแต่องค์สวยๆเนาะสำหรับใครที่บ่มีโอกาสไหว้พระเนื่องจากติดภารกิจหน้าที่การงานก็โมทนาสาธุ บุญเอานำกันเนาะ แค่พิมพ์คำว่าสาธุบุญนั้นก็เกิดแล้วพี่น้อง สุขสมหวังกันทุกผู้ทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าจน อย่าไข้อย่าหนาวเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกผู้ทุกคนเนาะ แล้วก็ รอชมคลิปต่อไปว่าผมสิพาไปไหว้พระวัดใดเนาะหรือว่าสิกินสิเที่ยวนั่นเอง <laughs> เพราะว่าผมก็ลงทุกทุกสไตล์ทุกแนวเนาะ ที่เจอนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ แล้วมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ